ตอนนี้เรียนหนังสืออยู่ครับ
เออขอบคุณครับ เป็นจอมยุ่งสองได้เลยนะฮะ
<laughs> ก็ <laughs> ก็ตอนนี้ก็เรียนอยู่ที่ธุรกิจบัณฑิตนะครับผมอยู่ปีสี่ครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ปีสี่เหยียบปีสามดีกว่า
ทำไมอะครับ
เพราะว่าผมเรียนช้าไปเทอมหนึ่งเพราะว่าต้องนั้นทำงานหนักก็เลยแบบว่าขาดเรียนบ่อยก็เลย
อ๋อ ครับ
drop ไปอะไรครับ ก็เลยเรียนควบกันไปด้วยตอนนี้
แล้วคิดจะเรียนกี่ปีครับ
ก็เนี่ยแหละครับ ต้องปีหน้าจบแล้วครับผมเรียนมานานแล้วครับ
เอาเอาเอาให้จบเลยนะฮะ
จะเป็นปู่แล้วครับผมที่มหาลัยเนี่ย
แล้วเรียนสาขาอะไรครับ
เรียนอยู่สาขาภาพยนตร์เหรอครับผมแล้วก็ภาพยนตร์สื่อดิจิตอลครับผม
ภาพยนตร์ เอ๊ะสาขานี้เขาบอกว่าปีท้ายๆนี่ต้องทำโปรเจกต์ทำอะไรด้วย
ใช่ใช่ต้องต้องทำหนังใหญ่ครับ
ครับอะไรเอ่ย
ก็มีไปฝึก ไปฝึกเอ่อฝึกงานในกองถ่ายหรือว่าจะทำเป็นหนังส่งให้ฉายในโรงภาพยนตร์ก็ได้ครับ
ครับ อืม
ของที่มหาลัยนะฮะ
ตอนนี้ผลงานที่จะออกหรือว่าโปรเจกต์ที่ทำเสร็จแล้ว
โปรเจกต์ตอนนี้โปรเจกต์ตอนนี้นะครับก็มีหนังหนัง
ครับ
หนังโรงครับผมได้ฉายที่โรงภาพยนตร์เฮาส์ครับ
ครับ อ๋อเรื่องอะไรฮะ
ของที่ อาร์ ซี เอ ครับผมเป็นเรื่องของรุ่นน้องทำครับผมชื่อเรื่องว่ารหัสห้า
ครับ รหัสห้านะฮะ
หรือว่าซินโค้ดครับผม ครับ
เราสามารถจองตั๋วหรือว่าซื้อบัตรได้ไหมฮะ
ผมว่าไปจองหน้างานอะไรก็ได้ครับที่นี่
อ๋อ
<laughs> คือแบบว่าอันนี้คือไม่ได้ พี อาร์ เยอะไงครับผมแต่ว่าคือเป็นงานของที่มหาลัยซึ่งเป็นปีแรกของที่มหาลัยผมที่
ครับ อ๋อ
เอาผลงานของนักศึกษาไปฉายในโรงหนังเลยครับผม
ครับ แล้ววันที่เท่าไหร่ฮะ
สิบสาม สิบสามกันยาครับ
ปกติแขกรับเชิญที่มารายการพี่เนี่ยเขามักจะมีของฟรีมาให้พี่ด้วยนะ น้องเบ็นมีบัตรมาให้ไหม
อ๋อเดี๋ยวถึงวันงานนะผมเอาบัตรให้พี่เลยเพราะว่าบอกผมผมเอาบัตรให้พี่เลย
<laughs> ทวงทวงแบบทวงแบบไม่ได้เกรงใจแขกรับเชิญ
ให้พี่ดูได้สิบรอบเลย
<laughs> โอเค
ดูไม่เลย
นี่เรื่องนี้เราเป็นผู้กำกับใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ครับอันนี้เป็นรุ่นน้องทำครับผมผมเข้าไปเล่นให้เขาตอนแรกก็ไม่ได้กะเล่นหรอกครับคือถ้าเข้าไปดูในโรงเนี่ยคือดูเรื่องนี้เนี่ยเราไม่เห็นผมไม่ต้องตกใจนะฮะ
อ๋อ ครับ เขาไปเล่นด้วย นะฮะ เพราะอะไรฮะ
เพราะในเรื่องผมเนี่ยจะไว้หนวดเฟิร์มเลยครับผมแล้วก็หน้ามีแผลเป็นเต็มหน้าเลย
โอ้โหแล้วจะจำกันได้ไหมเนี่ย
ผมยังผมยังจำตัวเองไม่ได้เลยเล่นไปเนี่ย
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วนี่นะครับอย่างน้องเบ็นเนี่ยนะครับเล่นงานละครมานี่ก็หลายเรื่องละ
ครับ
ที่พี่ก๊อฟจำได้เลยนี่จริงๆก็คือเรื่องน้องเหมียวเขี้ยวเพชร
น้องเหมียวเขี้ยวเพชรครับผม
นะฮะแล้วก็จริงๆมีหลายเรื่องอย่างน้ำซ้อทรายทั้งช่องสามอีกหรืออะไร
<laughs> ใช่ใช่โอ้เด็กมากครับเรื่องนั้น สิบสิบสองได้อะ
ๆเข้าวงการบ้างเพราะว่าที่พลาดไม่ได้ก็ก็คือช่วงของคลับผิวดีกับดีสกินนี่เองครับน้องเบ็นครับน้องเบ็นทำงานเยอะๆอย่างนี้แล้วมีปัญหาอะไรเรื่องผิวบ้างครับ
ครับผม มีครับผมส่วนใหญ่เนี่ยคือแบบว่าบางทีจะทำงานดึกครับแล้วก็
ครับ
คือไม่ใช่เรื่องทำงานเนี่ยครับเรื่องเอ่อเวลาอ่านหนังสืออ่านหนังสือสอบกลางคืนอย่างนี้ด้วยครับผมตื่นเช้ามาเนี่ยผิวก็จะแห้งอะครับเราจะทำให้หน้าคล้ำสิวขึ้นอย่างเงี้ยครับพี่หมอมีวิธีอะไรป้องกันบ้างไหมฮะ
อือฮึ ครับ อืม จริงๆง่ายๆเลยครับน้องเบ็นเนี่ยจริงๆนะเดี๋ยวผมย้ำเบอร์โทรศัพท์อีกทีก่อนนะครับเผื่อท่านผู้ชมจะโทรเข้ามาแชร์ประเด็นกับเรานะครับ
ครับ อืม
ศูนย์ สอง เก้า สี่ สอง สาม สาม หนึ่ง เก้านะครับถ้ามีสายแล้วก็โอนเข้ามาได้เลยนะครับก็ตอนนี้นะครับผมว่าง่ายๆเลยนะครับก็คือการที่น้องเบ็นไม่ต้องไปยุ่งยากครับตัวนี้ตัวเดียวครับ ดีสกิน
อืม ครับ
อ่าทดสอบให้ดูครับหลังมือ
หลังมือ
อ่าหลังมือไม่ต้องนี่นะครับเอาตรงที่เป็นแผลเลยก็ได้นะ
ครับ โอเคครับ
นี่ครับ
อุ้ยหายเลยเอายัง
เดี๋ยวเดี๋ยวดิ ใจเย็น <laughs> ไม่ใช่ยาผีบอกนี่นะฮะจะเป็นน้ำใสๆนะครับอ่าเราทาเบาๆนะครับ
แหม
อย่าทาแรงเดี๋ยวมันตกใจนะฮะ
อืม
เดี๋ยวเบนตกใจฮะ นะฮะแป๊บเดียวก็จะซึมแล้วฮะเรียบร้อยในส่วนที่เราทาเข้าไปเบนทราบไหมฮะว่ามีของอะไรบ้าง
อืม ครับ อะไรบ้างครับพี่
สารประกอบที่อยู่ในนี้นี่นะฮะกว่าสิบชนิดเลย
เหรอครับ
ไม่ว่าจะเป็นตัวที่ทำให้ผิวขาว
อืม
ลบรอยดำกระชับรูขุมขนป้องกันการเกิดสิวแล้วก็ป้องกันรอยเหี่ยวย่นต้านอนุมูลอิสระแล้วก็อื่นๆอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะไปหาสิบกว่าตัวเพื่อจะมาทาเราเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
ใช้เงินเยอะละ แต่ทีนี้นี่ตัวเดียวเลย
อืมแต่อันนี้มีอยู่ตัวเดียวอยู่
ตัวเดียวเซรั่มตัวนี้ตัวเดียวแล้วน้องเบนทาที่หน้าหลังล้างหน้าเช้าเย็นเลยนะครับก็จะสามารถ
ครับ ครับผม
แก้ปัญหานี้ได้นะครับมี เอส เอ็ม เอส ถามเข้ามาครับ <coughs> ถามว่าเป็นสิวเป็นฝ้าแก้ได้หรือเปล่านะครับโอ้โหเรื่องชิวๆเลยนะครับสำหรับดีสกินนี้นะครับ ยากกว่านี้ก็ทำมาแล้ว
เหรอฮะ
นะครับสำหรับน้องเบนไงฮะแต่เรื่องแค่สิวแค่ฝ้านี่นะฮะธรรมดามากครับเพราะว่ามีตัวที่ลบรอยดำแล้วก็ต้านอนุมูลอิสระด้วย
ยังไงอ๋อใช่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากใช้ของดีโดยที่หมอแนะนำผ่านอย.แล้วแล้วก็ไม่ต้องใช้หลายตัวไม่ต้องยุ่งยากไม่ต้องเปลืองเงินไปเลเซอร์ครับติดต่อ
อืม
call center ของเราเลยครับศูนย์ แปด สอง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า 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 นะครับแล้วก็ศูนย์
อืม
แปด สี่ หนึ่ง ห้า เจ็ด แปด เก้า เก้า หนึ่ง นะครับปกติแล้วเนี่ยน้องเบนทราบไหมครับว่าราคาเท่าไหร่
เออเนี่ยผมจะถามมากเลยนะผมกำลังจะถามว่าดีอยู่เลยเพราะว่าของดีอย่างนี้นะครับผมอยากจะถามว่าแพงไหมแล้วถ้าใช้เนี่ยจะมีอะไรนะเอฟเฟกต์กลับมาบ้างไหมคือแบบว่าจะกลับมาหน้าหมองคล้ำอีกไหมอะไรอย่างเงี้ยไหม
อ๋อ หน้าหมองคล้ำเหมือนเดิมไหมน้องเบนอยากจะถามพี่ก็อยากจะตอบครับ
ครับผม
ครับผมก็มันเป็นอะไรที่ หลายคนเขาถามมากเลยว่าของดีนี่ต้องแพงหรือเปล่านะครับเนื่องจากว่าถ้าเกิดเราจะเอาลบรอยดำตัวหนึ่งกระชับรูขุมขนตัวหนึ่งนะครับคอลลาเจนตัวหนึ่ง
อืม
คิว เท็น ตัวหนึ่งอ่ะสมมติกระปุกหนึ่ง สามสี่ร้อยแล้วรวมกันทั้งหมดเนี่ยสิบกระปุกก็เป็น
อ่า
สามสี่พันละ
อ่า
แต่ของผมเนี่ยรวมในตัวเดียวแล้วก็ใช้เทคโนโลยีที่เป็นนาโนคืออัดให้มันเป็นโมเลกุลเล็กมากนะครับซึมหมดแล้ว
เออครับเนี่ยซื้อหมดแล้ว
ซึมหมดแล้วแห้งหมดแล้วนะครับไม่ต้องเอาหน้าไปจ่อพัดลมครับแป๊บเดียวแห้งหมดแล้วครับนี่ครับตรงนี้ตรงนี้เรียบร้อยเลยแห้ง
ไม่เหนอะหนะด้วยนะครับใช่
ไม่เหนอะนะไม่มีน้ำหอมเพราะฉะนั้นขวดเดียวนะครับราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทมีสิบกว่าตัวตกก็ตกตัวหนึ่งประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเอง
โอ้ เหรอครับ
ใช่แล้วก็ตัวนี้เนี่ยไม่เหมือนกับการไปเลเซอร์ที่เราหยุดเลเซอร์แล้วน่าจะคล้ำกว่าเดิมแต่ตัวนี้นี่หยุดใช้ก็ไม่ได้หน้าแย่กว่าเดิมยกเว้นว่าเราไปทำหน้าเยินด้วยการไปตากแดดไปออกแดดมาเยอะๆเองนะครับ
อืม อืม
อืม
แล้วคนอายุสี่สิบห้าเป็นกระอย่างเงี้ยครับผม
ครับ
จะรักษาได้ไหม
กระทุกอย่างปัญหาสิวฝ้าถ้าเป็นปัญหาสิวฝ้าชั้นตื้นนะครับแนะนำว่าล้างหน้านะครับแล้วก็สครับผิวเบาๆนิดนึงนะครับเหมือนกับมีเม็ดบีดมาสครับผิวนิดนึงก่อนพอสครับเสร็จปุ๊บนะครับหลังล้างหน้าเสร็จก็ทาตัวดีสกินตัวนี้ก็จะช่วยกระให้จางลงได้ครับแต่ใช้เวลาหน่อยเพราะว่าหนึ่งอาทิตย์แรกครับเราจะไม่โม้ว่าสามวันปุ๊บหายเลยเพราะว่าของที่บอกว่าสามวันแล้วหายเลยเป็นสเตียรอยด์อันนี้อันตรายนะฮะหยุดใช้แล้วกลับมาดำกว่าเดิม
อ๋อ อืมอืม
ไม่ได้ ของเราเนี่ยหนึ่งอาทิตย์แรกที่เห็นผลก็คือน่าจะมันลดลงผิวน่าจะเริ่มสว่างขึ้นนะครับปัญหาฝ้ากระนะครับหรือรอยเหี่ยวย่นเนี่ยจะจางหลังจากที่สองอาทิตย์สามอาทิตย์หรือใช้ต่อเนื่อง
อื
อืมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยของดีราคาไม่แพงเนี่ยท่านผู้ชมต้องต้องดูก่อนครับว่า
ม
เอ่อเราจะไปใช้หลายตัว เราจะไปเลเซอร์หรือเราจะรอให้คนอื่นมาหลอกเราไปใช้ของแพงๆก่อนแล้วค่อยกลับมาใช้ตัวนี้ นะครับ
สุดยอดเลยนะครับหนึ่งขวดสองพันห้าสองขวดพันห้านะครับ
อะ น้องเบ็นน้องเบ็นขายพี่เองป่ะฮะหนึ่งขวดพันห้าครับสองขวด
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
สองขวดพิเศษฮะสองพันห้าครับแต่ว่าสำหรับท่านผู้ชมที่โทรเข้ามาที่ call center ในวันนี้เลยนะครับผมพิเศษให้เลยครับหนึ่งขวดจากพันห้าผมไม่เอาครับผมเอาพันสองพอครับ
อืมลดอีกนะครับ
ถ้าโทรมานะฮะถ้าโทรมาใน call center ของเรานะครับ
คุ้มมาก คุ้มมากนะครับ
แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับใครที่โทร phone in เข้ามา
สิบชนิดนะ ครับ
แล้วก็มาถามปัญหาสุขภาพเราเนี่ยแล้วได้คุยกับน้องเบ็นด้วยเนี่ยเดี๋ยวผมมีราคาพิเศษให้อีก
เหลือเท่าไหร่ครับ
อ่ะเหลือพันหนึ่งก็ได้เหลือพันสองเลยก็ได้อะไรเงี้ยแล้วแต่ว่าอยากเลือกอะไรนะครับอ่าอยากเลือกพันหนึ่งหรือพันสอง
พันหนึ่งเลย โอ้โห นี่เป็นผมนี่เป็นผมนี่รีบโทรมาเลยนะฮะกดสายไหมเลยอ่ะ
นะฮะ กดสายมาเลยศูนย์สองนะครับเก้าสี่สอง สามสามหนึ่งเก้านะครับรีบโทรกันเข้ามานะครับเพราะว่าเหลือเวลาโฟนในรายการอีกแป๊บเดียว
อืมครับผม
แป๊บเดียวจะหมดเวลาแล้วครับทีนี้เนี่ยนะครับถามนิดนึงว่าเอ่อเรื่องผิวหน้าไปละ
อืม
ถามเรื่องผิวพรรณไปแล้วนะครับแล้วถ้าเกิดนอกจากเรื่องผิวพรรณแล้วเนี่ยนะครับมีเวลาว่างเบ็นพักผ่อนยังไงฮะ
พักผ่อน คือพักผ่อนก็จะออกกำลังกายเนี่ยแหละครับผมแล้วก็จะอ่านหนังสือ
ครับ
แล้วก็เล่นเกมครับ
อืมเล่นเกมนี่ ติดใน Facebook ป่ะเพราะเราเจอกันใน Facebook นะ
<laughs> Facebook ผมจะไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่ผมชอบตอนนี้ผมกำลังติดเกม
อ่า
Wii อยู่
อืมผมไม่ทันแล้วล่ะมันคือเกมอะไร
เกม Wii เหรอเกม Wii คือเครื่องของ Nintendo ครับ
ครับ
เขาจะแบบว่ามีพวกเกมตีเทนนิสโดยใช้จอยอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยแต่ก่อนผมเล่นนะทีเทนนิสอ่ะที่ที่มันเกมตั้งแต่สมัยเกมเกมกดอย่างนั้นนะ
จริงเหรอ ไม่เดี๋ยวนี้เขาแบบมีเหมือนเสมือนไม้เลยพี่เป็นจอยเนี่ยเป็นแท่งอย่างเงี้ยแล้วแบบว่าเราก็ถือตีปั๊บ
อ๋อ ไม่ฟาดกันคอมเคิมไม่พังไปหมดเหรอ
ไม่เขาเป็นแบบว่าไวเลส เราสามารถถือเล่นได้มีแบบเกมอะไรเราเล่นแล้วออกกำลังกายไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เออมันก็ดีนะประหยัดเวลาด้วยนะครับ
ดีโอ้โห
ยิ่งอย่างนี้นี่นะครับยิ่งถ้าเกิดคนที่ไม่ได้อยู่ในกรุงเทพเขาก็เล่นได้ถูกปะ
ดีมากเลย ใช
อ่าเมื่อกี้ก็เลยถามมาว่าต่างจังหวัดส่งฟรีไหม
่
ส่งฟรีอยู่แล้วครับราคาทุกอย่างเนี่ยนะครับหมอกอล์ฟรวมค่าส่งให้เรียบร้อยแล้ว
ส่งฟรีอ๋อ
นะครับอ่ะถามน้องเบ็นต่อนะครับ
อืม ครับ ครับผม
นอกจากเล่นเอ่อเกมตีเทนนิสละ
ครับ
นะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยนะครับน้องเบ็นอยากฝากท่านผู้ชมเรื่องของการดูแลสุขภาพแนะนำเทคนิคอะไรยังไงบ้างครับ
ก็ช่วงนี้นะครับอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับผม
ครับ
ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ
โฆษณาขายยาอะไรหรือเปล่าครับ
<laughs> ไม่ครับก็ช่วงนี้อากาศก็อย่างที่เห็นกันนะครับเดี๋ยวก็แดดออกแรงมากเลยร้อนมากร้อนร้อนตับแลบเลยนะครับบางวันใช่ไหมแบบโอ้โหไม่ไหวเลย
ครับ โอ้ใช่บางวันผมไม่มีตับมาย่อยอาหารเลยมันแลบออกมาข้างนอก
บางวันนี่ยอมโดนตำรวจจับนะถอดเสื้อเดินเลย
โอ้โหที่ไหนฮะบอกท่านผู้ชมได้เลย
<laughs> ในบ้านในบ้านในบ้าน แหมแล้วบางวันนี้ก็ฝนตกหนักมากใช่ไหมฮะคืออากาศอย่างนี้อุณหภูมิมันเปลี่ยนแปลงบ่อยก็ต้องดูแลสุขภาพกันนะครับ
ครับ ใช่ครับ
ใช่ฮะอืม
การดูแลสุขภาพนะครับก็นอกจากกินอาหารที่ดีแล้วนะครับก็หาเวลาออกกำลังกายบ้างนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือดื่มน้ำให้เยอะพักผ่อนให้เพียงพอครับ
ครับ ใช่ ครับผม
แน่แน่นอนนะครับเทคนิคง่าย
แล้ว วันนี้ เมนูที่หมอกอล์ฟแนะนำไปด้วยใช่
ๆอ่า ซุปผักรวมมิตรนี่นะครับท่านผู้ชมที่เป็นภูมิแพ้หรือแม้กระทั่งคนที่ดูแลสุขภาพทั่วไปนะฮะ
ครับ
ทำกินเองได้ง่ายๆมีผักอะไรในครัวในบ้านนะฮะก็
อืม อืม
เอามาหยิบปรุงกันมาต้มซุปกันหรือว่าจะไปที่ร้านชอประทุมทองก็ได้
ครับผม อืม
นะครับซึ่งพี่ปุ้ยเขาก็จะรอแนะนำเมนูอาหารดีๆให้เราอยู่แล้วนะครับอ่ะก่อนจะหมดเวลากันไปนะครับน้องเบนฝากผลงานอีกทีดีกว่า
ครับ ก็ผลงานนะครับผมก็ติดตามกันได้นะครับที่โรงภาพยนตร์ House อาร์ ซี เอ นะครับผม
ครับ
วันที่ สิบสาม กันยายนนี้นะครับผม
อ่าครับ
เรื่องนี้ดูคุ้มครับมีสี่เรื่อง
แล้วก็จะเห็นน้องเบนเนี่ยแปลกๆด้วยแต่งหน้าแปลกๆแล้วก็หนวดเขาเยอะๆ
ใช่เห็นหน้า ใช่ครับผม
เป็นหน้าแบบที่เป็นแผลเป็นเยอะๆที่แบบก่อนจะใช้ดีสกินใช่ไหม
ใช่ครับผมใช้แล้วหายดีดีเลยครับผม
นะครับใครที่สนใจก็อย่าลืม call center ของเรานะครับศูนย์แปดสอง
<laughs> ครับ
ศูนย์ศูนย์เจ็ด แปดเก้าเก้าเก้า แล้วก็ ศูนย์แปดสี่ หนึ่งห้าเจ็ด แปดเก้าเก้าหนึ่ง แน่นอนครับน้องเบนฝากผลงานแล้วหมอกอล์ฟก็ฝากบ้าง
ครับ
นะครับตอนนี้ละครช่องเจ็ดครับเรื่องของนักสู้พันข้าวเหนียวกำลังรอ on air อยู่นะครับ
อืม หมอก๊อฟเล่นเป็นเลมอะไร
ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นเป็นข้าวเหนียวไม่ได้เล่นเป็นกระติบแบบที่บอกจอมยุ่งเขานะฮะ
<laughs>
<laughs> ผมเล่นเป็นแฮกเกอร์ครับขโมยข้อมูลคอมพิวเตอร์นะครับเล่นอยู่แป๊บหนึ่งนะฮะแล้วก็
แหม โอ้โห ฮะ
สัมภาษณ์ลงในนิตยสาร Slim Up นะครับเขียนที่ดีกายนิตยสารดีกายแล้วก็นิตยสาร
อืม
Balance นะครับอ้อใช่พูดถึง Balance นะครับท่านผู้ชมสามารถหาซื้อผลิตภัณฑ์ดีสกินของเรานะครับได้ที่ร้าน Balance Shop นะครับที่บางนานะครับซึ่งเป็นร้านที่ขายผลิตภัณฑ์องค์รวมเกี่ยวกับการแพทย์ทุกอย่างเลยแล้วก็รวมไปถึงเร็วๆนี้ก็คือร้านยากรุงเทพนะครับก็จะมีอยู่ในนั้นและแน่นอนครับใครที่จะรับไปเป็นตัวแทนจำหน่ายก็ยังสามารถติดต่อเราได้อยู่นะครับรวมไปถึงติดต่อเรื่องของการบรรยายสุขภาพวิทยากรดีๆนะครับเชิญผมเชิญน้องเบนเชิญจอมยุ่งไปบรรยายก็เบอร์นี้ครับศูนย์
อืม
แปด สอง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า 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 ครับแล้วก็ท้ายสุดนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆนะครับของผมเองนะครับจากร้านของพี่แทนนะครับดีไซน์สแควร์นะครับชั้นหนึ่งนะครับบิ๊กซีหัวหมากครับผมอตอนนี้นะครับคลับของเราหมดเวลาแล้วครับน้องเบนเพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องปิดคลับแล้ว
ครับผมแหม ไม่อยากให้ปิดเลยนะ
อืมนะซื้อเวลาต่อสินะฮะ
กำลังสนุกเลย ฮะ <laughs>
<laughs> โอเคครับวันนี้นะครับขอบคุณท่านผู้ชมมากแล้วก็ติดตามชมรายการสาระสุขภาพดีๆนะครับ
ครับ
ทุกวันจันทร์นะครับ สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีกับผมแล้วก็จอมยุ่งนะครับวันนี้จอมยุ่งตัวปลอม
ทำช่วง
<laughs> วันนี้นะครับผมแล้วก็น้องเบนนะครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
<laughs> ครับผมสวัสดีครับ